ค่ะเด็กๆ สวัสดีสำหรับเช้าวันพุธที่แสนสดใสนะคะ วันนี้เรายังเรียนรู้อยู่ในหน่วยของข้าวนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นครูพิมพ์ขออนุญาตถอดแมสนะคะ เพราะว่าครูพิมพ์อยู่คนเดียวค่ะ วันนี้ครูพิมพ์มีกิจกรรมมาให้เด็กๆ และผู้ปกครองได้ทำร่วมกันด้วยนะคะ นั่นก็คือกิจกรรม Cooking นั่นเอง ว่าแต่มีเด็กๆ คนไหนสงสัยไหมคะว่ากิจกรรม Cooking เนี่ยคือกิจกรรมอะไร มีใครสงสัยไหมคะเดี๋ยวคุณครูเล่าให้ฟังนะคะ กิจกรรม Cooking เนี่ยก็คือการทำอาหารนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบแล้วก็ส่วนผสมต่างๆ กันเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมอย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นกระเทียมค่ะ คุณครูได้ทำการสับมันเรียบร้อยแล้วนะนี่ ส่วนที่สองก็จะเป็นแครอทค่ะ แครอทมีสีอะไรคะเด็กๆ เด็กๆลองดูสิคะเด็กแครอทเนี่ยมีสีอะไร สีอะไรนะคะ สีส้ม ใช่แล้วค่ะ แครอทมีสีส้ม ต่อไป หอมหัวใหญ่นั่นเองค่ะ ตอนแรกมันก็จะเป็นลูกกลมๆใหญ่ๆนะคะ อันนี้ครูพิมพ์ได้ทำการหั่นมันเรียบร้อยแล้ว ส่วนต่อไปก็จะเป็นมะเขือเทศค่ะ มีสีแดงสดใสน่ากินมากๆเลย ต่อไปนะคะ ก็คือฮอทดอกนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ใครชอบกินฮอทดอกบ้างเอ่ย แต่ถ้าที่บ้านเด็กๆไม่มีฮอทดอก แต่ว่ามีเป็นกุนเชียง หมูยอ หรือว่าหมูสับ เด็กๆสามารถเอามาใส่ได้นะคะ ต่อไปในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีรสดีค่ะ รสดีมีรสชาติเค็มนะคะเด็กๆ อันที่สองก็จะเป็นน้ำตาลค่ะ วันนี้คุณครูใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ ถ้าเด็กๆมีน้ำตาลทรายขาว เด็กก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ส่วนต่อไปก็จะเป็นน้ำปลานั่นเองค่ะ น้ำปลามีรสชาติเค็มนะคะเด็กๆ ส่วนต่อไปก็จะเป็นน้ำมันค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าน้ำมันเนี่ยมีสีอะไร สีอะไรนะคะ สีเหลืองถูกต้องค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นไข่ไก่นะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆมีไข่เป็ดเด็กๆก็สามารถใส่ได้เหมือนกัน และมีอีกหนึ่งอย่างที่เราขาดไม่ได้เลยเด็กๆรู้ไหมคะว่าคืออะไร อะไรนะคะ นั่นก็คือ ข้าวสวยนั่นเองค่ะ ข้าวสวยร้อนๆนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลย ตอนแรกเนี่ยเราก็จะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ นี่เปิดกระทะก่อนเลย แล้วเราก็จะใส่น้ำมันที่เราเตรียมเอาไว้ นี่ค่ะ น้ำมันนะคะ เทลงไปเลย นี่ค่ะ ระหว่างที่เรารอให้กระทะร้อนและน้ำมันร้อนนะคะ เราจะมาตอกไข่กันก่อนนะคะ วันนี้ครูพิมจะใช้ไข่แค่1ฟองเท่านั้นนะคะ แล้วครูพิมก็จะ ตีมันให้แตกค่ะ ตีมันอย่างนี้ ไข่แตกแล้วก็กระทะร้อนพอดีเลยนะคะ กระทะร้อนหรือยังนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่กระเทียมกันก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นตะหลิวของคุณครูพิมพ์นะ ไฟมันจะร้อนไปไหมนะ ใส่กระเทียมอีกนิดนึง ระหว่างนี้คุณครูพิมพ์ก็จะตอกไข่เลยนะ ใส่ไข่ลงที่ครูพิมพ์ตอกแล้วลงไปเลยนะ ไฟค่อนข้างแรงนิดหน่อย นี่ ตีมันเลย โอ้โห สวยงามมาก ใส่ฮอทดอกลงไปนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยฮอทดอกของครูพิมพ์ ใส่แครอทนะคะ น่ากินมากๆเลย ใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ ใส่ไปให้หมดเลย แล้วก็ใส่มะเขือเทศนะคะ ไฟร้อนมากเลย เดี๋ยวคุณครูพิมพ์ปิดไฟก่อนดีกว่า เพราะว่ามันร้อน แล้วนี้เราก็รอให้มันสุกนะคะ แล้วครูพิมพ์ก็จะใส่ข้าวสวยของคุณครูพิมพ์ลงไปนะคะ ก่อนที่ครูพิมพ์จะปรุง นี่ข้าวสวยของครูพิมพ์ โอ้เดี๋ยวคุณครูพิมพ์วางให้ดีๆก่อนนะคะ ข้าวสวยของคุณครูพิมพ์ลงมาแล้ว เด็กๆคะ เด็กๆดูสิคะ ดูในเตาสิว่าสีสันเนี่ยมันสวยแค่ไหน อู้หกนิดนึงไม่เป็นไร เด็กๆดูมาที่เตาเลยค่ะ ดูมาที่เตาเลยนะ โอ้โห สีสันสวยมากเลย ระหว่างนี้เด็กๆคอยสังเกตหรือว่าคอยดมกลิ่นด้วยนะคะ ว่ากลิ่น มันมีกลิ่นอะไรออกมาบ้าง เด็กๆลองสังเกตดูนะ พอได้ที่คุณครูพิมพ์ก็จะเริ่มปรุงแล้วนะคะ โดยใส่รสดีนิดหน่อย แล้วก็ น้ำตาลนิดหน่อย ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ แล้วเราก็ค่อยชิมเอา ใส่น้ำปลานิดหน่อย คนเลยค่ะ คนเลยค่ะ โอ้โห ข้าวผัดไข่ของคุณครูพิมพ์มีกลิ่นหอมมากๆเลย มีกลิ่นของผักที่คุณครูพิมพ์ใส่เข้าไป มีกลิ่นไข่ มีกลิ่นฮอทดอก แล้วก็มีกลิ่นเค็มของเครื่องปรุงที่คุณครูพิมพ์ใส่เข้าไปนะคะ น่ากินมากเลย เดี๋ยวเรามาทำการชิมกันดีกว่าเนาะ ว่าแต่ ช้อนของคุณครูพิมพ์หายไปไหนนะ ช้อนนี้มันเปิด แท้แดนอันนี้เป็นช้อนของคุณครูพิมพ์เองค่ะ อาจจะใหญ่ไปหน่อยนะ ไม่เป็นไรหรอก มาชิมกันเลยนะเด็กๆ อร่อยมากเลยค่ะเด็กๆ โอ้ดูสิ โอ้โห เดี๋ยวคุณครูพิมพ์ปิดไฟก่อนนะ อร่อยมากๆเลยค่ะเด็กๆ นี่นะคะก็จะเป็นข้าวผัดไข่ของคุณครูพิมพ์ค่ะ มันก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หอมมากเลยค่ะ หอมจริงๆค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ คุณครูพิมพ์ก็จะตักข้าวใส่ถ้วยเป็นการเสิร์ฟแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆลองมาดูครูพิมพ์นะ ครูพิมพ์จะเสิร์ฟใส่จานหรือว่าใส่ถ้วยแค่นี้ เดี๋ยวมาดูครูพิมพ์ตกแต่งจานไปด้วยกันเลยนะ นี่นะคะ ครูพิมพ์ก็จะตักข้าวใส่ถ้วยเลย โอ้โห มันหอมมากเลยค่ะเด็กๆ ข้าวผัดไข่จานแรกของคุณครู หอมมากค่ะ สุดๆไปเลย คุณครูพิมพ์ก็จะกดให้ข้าวเนี่ยค่อนข้างแน่นนะคะ เด็กๆ ค่อนข้างแน่นเลย คุณครูพิมพ์ก็จะได้ข้าวอยู่ในถ้วยแบบนี้ มีควันออกมาด้วยเด็กๆสังเกตสิคะ นอกจากจะมีควันแล้วยังมีกลิ่นหอมของเครื่องปรุงด้วยนะคะ เด็กๆ คุณครูพิมพ์เนี่ยมีเครื่องปรุงแค่2อย่างเอง 2-3 อย่างแต่ว่า หอมมากเลย เด็กๆคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูครูพิมพ์จัดจานกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ คุณครูพิมพ์ก็จะเริ่มจากการที่ครูพิมพ์เนี่ยถือถ้วยข้าวที่ครูพิมพ์ตักเมื่อสักครู่ขึ้นมา แล้วก็มีจาน1ใบนะคะ ครูพิมพ์เนี่ยก็จะเอาจานเนี่ย ปิดเข้าไปแบบนี้ นี่นะคะ เด็กๆเห็นไหม เดี๋ยวคุณครูพิมพ์ก็จะคว่ำข้าวลง เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวเราวางลงนะ แล้วก็เคาะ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 นิดนึง เด็กๆว่าข้าวเนี่ยจะออกมาเป็นรูปทรงแบบไหนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆช่วยคุณครูนับหน่อยนะคะ 1 2 3อันแน่ลุ้นละสิ มาดูกันชัดๆเลยนะคะ 1 2 3อ๋อ อันนี้เป็นข้าวของคุณครูพิมพ์ที่ครูพิมพ์ได้ทำการจัดลงจานเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะคะ คุณครูพิมพ์มีผักเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างนะคะ เอาไว้ตกแต่งจานของคุณครูพิมพ์ เด็กๆรู้ไหมคะว่ามันคือผักอะไรไหนเด็กๆลองดูสิคะเด็กๆรู้ไหมว่าคือผักอะไร อันนี้เขาเรียกว่าผักชีฝอย คุณครูพิมพ์จะทำการจัดจานแล้วนะ นี่สวยไหมคะเด็กๆสวยไหมคะ เด็กๆสวยไหม นอกจากจานนี้จะสวยแล้วนะคะ ยังมีรสชาติที่อร่อยมากเลย เด็กๆเห็นไหม เอว่าแต่เด็กๆเห็นจานของคุณครูพิมพ์แล้วใช่ไหมล่ะ แต่ว่าคุณครูพิมพ์เนี่ยยังไม่เห็นจานของเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองเลย ไว้ถ้าเด็กๆทำข้าวผัดไข่เสร็จเมื่อไหร่เด็กๆถ่ายรูปมาโชว์คุณครูพิมพ์ได้นะคะ คุณครูพิมพ์จะรอดูนะ ว่าของใครเนี่ย จัดจานได้เหมือนของคุณครูพิมพ์บ้าง นี่ เอามาโชว์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในหน่วยต่อไปนะคะ ขอให้เด็กๆสนุกกับการทำอาหาร แล้วก็สนุกกับการรับประทานอาหารที่เด็กๆได้ลงมือทำร่วมกันกับผู้ปกครองนะคะ